เด้อค่อยๆตีอย่าตียำเด้อ เออ นี่ นะ ควานเอ๋ยน้อ ควานโต ควานเพียนน้อ ค่อยค่อยจางหายเด้ น้อ โอ ปามา ละโอปามา คือคุณแม่สีดาบุญช่วย ละนี่น้อ ตายจากสามี ลูกเต้าหลานมาข้างนี้ ลาลาน้อง เจ้าบ่ได้เต้าเกินเด้ น้องเอ้ยย้อนความตายบ่อาจเฟินนะเตือนขึ้นมาได้หนา ความตายน้อมาพันพากันจำจากบางไก่ น้อง ลา ลานได้ห่างไกล เหลือแต่ภาพเจ้า เหลือ แต่โกดกระดูกเจ้า นะพอ ให้ลูกหลานได้หวนละเลือกถึงน้อแม่น้อง ลาแม่เอ้ยมาคิดถึงน้อง คุณของเจ้า เมื่อนี้ได้พี่น้องนะก็มาโอมตุ่มกุศลคนมาลายหล่อนกำมลทนมาล้อมนางเพิ่นก็ยินออดเจ้า จึง ได้แต่งกองพาลาเด้แม่ เอ้ยคือคุณพ่อเฉลิมผู้เป็นสามี นี่ลาได้ ท มปราสาทเพิง พร้อมทั้งเหตุของโห ตันแย่พระสงฆ์องค์เจ้า ได้อุทิศทานไปหาเพื่อประกาศได้อ่านเอิ้นวิญญาณเจ้า ให้ตามมา เด้อ แม่เอ้ย ลา ในตอนนี้ให้เสีย ให้วิญญาณคุณแม่ น้องสีดาบุญช่วย นะเมื่อได้ยินเสียงของ เสียงของกันดังอยู่โยง โยงบ้านเลขที่สี่หมู่เก่า ให้เจ้าน้ำเสียงของเสียงพามาไกลสีเอิญกันมาตอนกันยานั้นนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คุณพ่อเฉลิมบุญช่วยพ่อลูกหลานได้ตกแต่งกองพลาหา ว่ามาเด้อวิญญาณเอ้ย
เอิ้นเอาเด้อเอิ้นเอาซอยกัน เอิ้นให้แม่มากินข้าวในพระเวรลูกหลานได้ตกแต่งมีแกงปลาห่อนๆรีบกินทอดจังไปเด้อเอิ้นเอาเด้ออีพ่อเด้อ
ลาได้ตอนนี้ พ่อเฉลิมผู้เป็นสามีลูกหลานได้ตกแต่งจากกันแต่เพียงกายยังคิดฮอดเจ้า คิดเห็นความดีเจ้าจังแม่นหลายน้อแม่เอ้ย ลาลูกหลานยังละเลิกถึงบ่จางหายจากกันไป ได้มาส่งอำนวยพรนะว่ามาเด้อละดวงวิญญาณ ลาดวงวิญญาณคุณแม่สีดาบุญช่วย นะ ให้มาเอาบุญโน ไปจ้างยมวิบาลท่านผู้ใหญ่ จ้างให้พ้นพาไป เมืองสวรรค์สันฟางวิมานแก้วเสวยสุขเด้อแม่เด้อละให้ เจ้าไปดีเด้อ แม่ ไปสู่สุคติอย่าได้หลงกองบุญที่ลูกหลานอุทิศทานน้องเขาเนียมไอ้มี พระราสาง เกิดเป็นคนโนชาติใหม่อย่าได้จนอยากให้กันจนแท้ขันสิ่งใด ชาตินี้น้องบ่อยากจากกะจำใจดอกแม่เอ้ยอันสั่งการคนมันเท่าสั่งการเฮามันมีแต่เปื่อยอยู่น้ำกันเรื่อยๆก็จำห่างว่าห่างเนียมนะอยากอยู่น้ำกันคือตั้งแต่เกี้ยง แต่จำภาคว่าอยากจากก็จำใจละแม่เอ้ยความตายมันว่าเอาไปหรอกจากสิ่ง น้องจนว่าอยากอยู่จนว่าลูกหลานใหญ่เป็นผู้โตเป็นเฒ่าเป็นสาวแล้วก็บ่ฟัง นะขานความตายมาแล่นลำมา มายามน้องก็บ่อยู่ลมหายใจบู รู้สุดท้ายอะไรหล่นลังน้ำตา ว่าลูกคนนั้นว่าลูกคนนี้นะว่ามาละยังลูกเฮ็ดหยังน้ออยากเห็นหน้าลูกสุดท้าย ว่าเดียววอน ลูกเต่าได้แต่น้ำคันดอกไม้ นะ เอาใส่มือแม่วางให้ไปไหว พุทธองค์ธาตุเจดีย์ อยู่ถึงชั้นดาวดึงส์นะธาตุจุลามานี อีสำสวงให้เจ้าน้อมดาตัวบุญดอแม่เอ้ยกันว่าลูกผู้สายเสียน้อบวชสืบสร้างใส่อุทิศทานกับปนาผลไปหาเจ้านะยิ่งสิเอาตนเขาได้ความเพียรต้องเรียนอ่านเวียกงานกันสมแปรเป็นลูกสาว ก่อนสิห่างไกลเนอคนละกรรมมาเจ้าไปนาให้ไปดีเด้อแม่ เอ้ย ละแม่เอ้ยอย่าได้ห่วงละเมอน้ำสามีและลูกเต้ามันสิหอนดอกเดือดใจ เวียนย่านเจ้าให้คอย ใจเที่ยงเที่ยงยาใจคอยใจเงียงมาเอาบุญโนมือนี้มา มากินข้าว สาเด้อ มากินข้าวในพระเวนลูกได้ตกแต่งมีตั้งแจงอ้อมขัวละหัวพร้อมกุศลแนว มีทั้งเงินงำแก้วเครื่องประดับดีดอกตกแต่งเนื้อแม่ มีตั้งปราสาทแก้วเพิงเทียนหออัดหลังใหญ่เสื้อผ้าเพชรสบาย แม่ทรงแล้วคือสีโกดอกว่าไป ว่าวิญญาณคุณแม่ สีดาเออ ลาสาธุ เด้อ สาธุ เด้อสาธุเด้อพอเมื่อมาหอดแล้ว ให้แม่สาธุการนำผลทางดีสามีโนลูกเต้า กันกินอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วกินน้ำอิ่มแล้วได้นุ่งสงแหวนแก้วธรรมลงกันนาดีได้ตกแต่ง ขอให้ลูกกำแพงและสามี ผู้ที่หักเจ้านี่ญาติพี่น้องผู้ที่หักเจ้านี่มาเมื่อนี้มาโมทนาทานนำเจ้าเมื่อนี้นะอย่าได้เอืดอย่าได้อยากอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนเด้อแม่เด้อ อวยพรให้ลูกเต้า สามีในโลกนี้กิจการในเรื่องรวมนะไอ้ เพิ่นหงเพิ่นเฮืองกันรวยยิ่งสุขีนะแม่เด้อ ส่วนลูกเต้าและสามี ญาติพี่น้องก็ขอทรงอำนวยพรขอดวงยินยินยันของแม่ น้องสีดาง บุญช่วยนะจงไปสู่สุขาวดีแดนนะสุดท้ายนี่ลูกหลานทรงอะไรหากเทวดากำสู่สวรรค์ฟ้าไอ้เจ้ายืนยาวมันสุขาวดีแดดแดนยิงเด้อแม่เอ๋ ย แม่เอ้ยหามีอนาคตาศาสตร์ไม่มีเจนนะลูกสายเองพร้อมหลานเล่นขอตอมตัวกตัญญู ศาสตร์ใน ในศาสตร์นี้อะไรหล่นลังน้ำตาล สาธุ สาธุสาธุเด้อ กองพระศาสตร์ให้เป็นหนทางให้แม่ยางขึ้นเบื้องถึงสวรรค์นะไปอยู่นำองค์เทวันเหล่านางสวรรค์พลนะ ละกองบุญนี้ไปดุนโยปิดอบายดอกทาง เสียงให้แม่ โน สีดาบุญช่วยมีแต่ความสุขขีสมัยใจให้หอนนะลูกของทรงอำนวยพร ลูกก็ทรงอำนวยพร ให้มียันยนแก้วให้เป็นแถวเป็นสันกำโซวิมานสถานฟ้า อาคาลาโน มาลนขอให้แม่ สีดาบุญช่วย ได้พ้นวัฏวนในสงสารแม่เด้อ ให้ไปอยู่วิมานฟังธรรมน้ำองค์อินเจ้า ให้ได้เอาตนเขาเป็นอริยบุคคลดอกทั้ง เสีย ให้ได้พบแต่ความสุขขีโน ลาภเลิ ศ เสินมาโน สาธุสา